วันศุกร์นะครับผมตอนนี้ค่อนข้างจะชัดเจนหลายๆอย่างใจร้อนด้วย นะครับผมชัดเจนด้วยใจร้อนด้วยรีบด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะรีบไปแบบไหนยังไงแต่รู้สึกว่ามันมันต้องรีบจัดการรีบ อะไรหลายๆอย่างนะครับผมแต่ก็ในความรีบนั้นให้มัดระมัดระวังนิดนึงนะครับผมแต่ก็เป็นผลดีแหละช่วงนี้รีบจัดรีบจริงๆไม่รู้จะรีบไปทำไมสงสัยตัวเองไหมไม่รู้จะรีบไปทำไมรีบจนสงสัยตัวเองนะครับผมแล้วก็ดีด้วยนะ นะครับผมดีดีด้วยแหละใช้คำพูดว่าดีแล้วกันเพราะทุกคนต้องการคำว่าดีกับไม่ดีเลวกับร้ายนะครับผม ดี รีบจนดีรีบรีบแล้วมันก็ได้ดีแต่ในความรีบนั้นเรา อย่าลืมนะในความรีบเราต้องแลกมาซึ่งเลือดเนื้อเชื้อไข อ่าพูดผิดแลกมาด้วยเลือดด้วยเนื้อด้วยความเจ็บปวดด้วยความสูญเสียหรืออะไรบางอย่างนะครับผมอ่าไม่ไม่ไม่ต้องพูดว่าความสูญเสียหรอกมันบาดเจ็บอะ มันรีบมันก็ต้องมีมีความรีบอะมันต้องมีหกล้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ระมัดระวังชีวิตใครชีวิตมันดูแลกันเอาเอง ไม่ได้สร้างดราม่าแต่ในความรีบเข้าใจคนอยู่ว่ารีบกับใจร้อนอ่ะมันมันไม่ต่างกันหรอกแต่ท่านอ่ะไม่รู้จะอารมณ์ไหนแต่พอทำออกไปแล้วว่ามันมันได้มาซึ่ง การแลกเปลี่ยนรีบ รถรถความแขนหักรีบ ต้องไปทุบรถต้องไปโมโหต่อยนั่นตีนี่รีบอะไรก็ไม่รู้อะไรประมาณนี้นะครับผมโดยเฉพาะชีวิตตัวเองให้ ให้หวงตัวเองนิดนึงนะครับผมอย่าใช้อารมณ์อย่าใช้ความรุนแรง ให้ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมรู้สึกว่าอืม ก็รีบอะรีบจนถึงขั้นแบบใจร้อนสุดๆเลยไม่รู้จะไปฆ่าใครหรือเปล่าไม่รู้ว่าโมโหใครแล้วอยากอยากจะเอามีดไปแทงไปทำร้ายใครหรือเปล่าแต่มีอารมณ์ใครไม่รู้กระฉุดกระชากเราอยู่นะครับผมใจเย็นๆตอนนี้ใจเย็นๆนะครับผมอารมณ์ตอนนี้ฉุนมาก เอาพูดตามตรง มันโมโหใครมาก็ไม่รู้ตอนเนี้ยวันนี้ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปโมโหไปแค้นหรือใครมาทำให้เราหูดับหรือหน้ามืดก็ไม่รู้นะ เอ่อให้ห่างจากเหตุการณ์นั้นไว้ให้ห่างจากสถานการณ์ที่เราไม่ชอบหน้าคนคนนั้นไว้นะครับผมไม่ชอบหน้าคนไม่ชอบเหตุการณ์นี้ให้ห่างไว้เราจะหลุดแล้วเขาจะไปต่อหรือหรือขั้นแบบว่าเอาเอาเรื่องอะเอาเรื่องอะนะครับผมให้ห่างให้ห่างไว้นะครับผมอย่า อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้อย่าไปเทียบหรือ หรืออย่าไปอะไรก็แล้วแต่ที่มันแบบว่ามีพาหะนำสื่อมาอะไรประมาณนี้ตอนนี้เน้นเรื่องอารมณ์นะ อารมณ์ร้ายมาก อารมณ์วุบวับวุบวับเลยนะครับผมยัง ยังแค้นอยู่ยังอะไรอยู่อารมณ์อะอารมณ์อะอารมณ์อะไม่รู้จะไปต่อยังไงเนาะอารมณ์คุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ก่อนนะครับผมแล้วพอคุมได้ปุ๊บอันอื่นก็ไม่ต้องพูดถึงละวีคนี้มีแต่เรื่องอารมณ์ใครพูดผิดหูต่อยแม่งเลยอะไรประมาณนี้ใครพูดผิดหูเสียบเลยอะไรประมาณนี้นะครับผมให้ควบคุมอารมณ์ให้ได้ก่อนแล้วหลายๆอย่างจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องการงานการเงินการเรียนเรื่องความนุ่งความรักไม่ต้องพูดถึงเอาอารมณ์ ใครไม่มีอารมณ์ช่วงนี้ก็เป็นอย่างน้อยก็หงุดหงิดหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเอาอารมณ์ให้อยู่พออารมณ์อยู่แล้วทุกอย่างมันก็จะ ไม่อยากจะทายให้นะเพราะว่าถ้าพูดว่าทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวเราก็ไม่สนใจอารมณ์ไปเอาอันไปเอาอันที่อันนอกเหนือจากอารมณ์แล้วอารมณ์ก็กลายเป็นปัญหาหรือเป็นต้นเหตุของความสูญเสียความหายนะ ข้อบกพร่องของตัวเองนะครับผม เข้าใจพี่สนเนาะ อารมณ์คุมอารมณ์ให้อยู่นะเอาอารมณ์ให้อยู่ก่อนนะตอนนี้ยังอยู่กับโหมดอารมณ์อยู่เลยเปิดไพ่มากี่ชุดแล้วเนี่ยก็ยังอยู่ในโหมดของอารมณ์ อ่ะอันดับแรกเนาะเรารู้แล้วว่าตัวเราจะต้องเจออะไรมีแต่อารมณ์ทั้งนั้นภาวะอารมณ์ภาวะอารมณ์ที่มันขึ้น ขึ้น ขึ้นจนผิดปกติของตัวเองนะครับผมฉะนั้นเราคุมอารมณ์ไปก่อนตอนนี้เราคุมอารมณ์ตัวเราให้นิ่งทีนี้อ่ะไหนๆมาเปิดไพ่แล้วเราก็ต้องให้ความสมดุลกับคนอื่นด้วยนะครับผมบางคนมันไม่มีเรื่องปัญหาอารมณ์เราจะเจอเรื่องอะไรบ้าง อ่ะปัญหาปัญหาปากท้องนะ ปัญหาปากท้องเลยคือเรื่องเงิน ไม่มีใครช่วยหาเงิน แล้วมันก็จะกลายเป็นอารมณ์การเงินถามว่า เอาพูดตามตรงเฮงซวยสุดๆนะครับผมกว่าจะเฮงกว่าจะซวยอ้าวไม่ใช่พูดซวยธรรมดานะถ้ามีน้ำหนักในการทุ่มคำว่าซวยเท่าไหร่ทุ่มมาให้หมดเลย มันคือความซวยนะ ฉะนั้นอารมณ์ช่วงนี้ก็เป็นอารมณ์เหมือนกัน เรื่องการเงิน พอเรารู้แล้วว่าเราหันหน้าไปหาใครไม่มีใครช่วยเราได้หรอกแต่สุดท้ายอ่ะมันมีทางออกทางออกในที่นี้หมายถึงว่าการช่วยเหลือตัวเอง มีเงินหมุนมีเงินใช้แต่เราต้องช่วยเหลือตัวเองจะช่วยด้วยวิธีการไหนก็ใช้สติเอานะครับผมใช้สติเอานะครับผมไม่ว่าจะ ในทิศทางไหนการไปคุยขอความร่วมมือจากใครก็แล้วแต่ถ้าไปคุยด้วยอารมณ์มันก็ไม่ได้ถ้าไปคุยด้วยชั้นเชิงหรือสติหรือมีลูกล่อลูกชนอันนั้นน่ะมันก็จะมีแนวโน้มที่จะได้รับความร่วมมือแต่เราจะไปคุยกับหนังหน้ามนุษย์ตนไหนอ่ะต้องพูดอย่างนี้ก่อนเราต้องดูตัวเราก่อนว่าเราพร้อมที่จะไปคุยกับใครแบบไหนนะครับผมอย่าไปกระโชกโฮกฮากเราต้องคุมอารมณ์ของเราให้ได้ก่อนแต่สุดๆแล้วเนี่ยมันมีทางออกแต่เขาเข้าใจว่าช่วงของความหายนะเกิดขึ้นกับตัวเองอะ สติไม่มีหรอกแล้วไปคุยกับใครแต่ละคนเขาพูดว่าไม่มีไม่ช่วยเราก็ไปกันใหญ่ฉะนั้นเราต้องคุมตัวเองก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือทางออกการเงินมีทางออก การเงินมีทางออกนะครับผม คุมตัวเอง คุมตัวเอง คุมตัวเองนะครับผม ถ้าคนไม่เดือดร้อนก็ไม่เป็นไร ก็คุมตัวเองไป แต่ถ้าใครเดือดร้อนก็ต้องนิดนึงเนาะ มันก็ต้องลดสวม ลดบทบาทตัวเอง ลดหมวกตัวเอง ลดสถานะตัวเอง ลดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด เพื่อ เพื่อปรับเปลี่ยนอารมณ์ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราปรับได้อ่ะ มันเราก็ชนะไปตัว เราก็ชนะตัวเองไปเยอะแล้วนะ เออ นะครับผม เรื่องอารมณ์นะครับผม ปรับอารมณ์ให้ได้ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จหลายอย่างนะครับผม ท่านน่าจะมันเป็นอารมณ์เหมือนพี่สนใจร้อน ลดตัวนี้ก่อน แล้วท่าน ท่าน ท่านต้องถึงขั้นแบบ ใช้ระยะเวลานิดหนึ่งในการพิจารณาตัวเอง ใช้หลักธรรมะเลยแหละ พิจารณาตัวเองอะ ลดแล้วมันจะดีขึ้น พอดีขึ้นดียังไง ดีแบบไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าหลายๆอย่างมันดีขึ้นจริงๆนะครับผม งานก็ดี เงินก็ดี อารมณ์ตัวเองก็ดี บุคลิกตัวเองก็ดี คนรักหรือคนรอบข้างหรือแฟนหรือสามีภรรยาก็ดี เออ ท่านกดดันอะไรเนาะ วันศุกร์เกิดมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเนาะ มันมีอะไรสืบเนื่องมาแต่อดีตไหมเนาะ ดูสิ มีแต่เรื่องอารมณ์ แล้วก็ลดทอนอารมณ์ของเราให้ได้ก่อน ปรับอารมณ์ของเราให้ได้ก่อนนะครับผม คนที่เพิ่งเจอปัญหาอะไรเงี้ย มันก็จะฟุ้งซ่านบ้าบอไปเลย แต่ใครที่เจอมาแล้วเนี่ย ค่อยๆปรับแล้วมันจะมีทางออกประสบการณ์จะมาเป็นครู ทุกสิ่งทุกอย่างท่านแก้ไขได้นะครับผม แต่เน้นเรื่องไพ่มันไม่ยอมบอกถึงเรื่องการงานการเงินหรืออะไรอื่นๆนะมีแต่เรื่องอารมณ์ แล้วก็คุมอารมณ์ แล้วก็คุมสตินะครับผม ขอความช่วยเหลือใครก็สำเร็จอยู่นะ เออ เราอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องปากท้องเลย เราเอาตัวเราเองนะตอนนี้ก่อน ตัวเราเองก็คือเรื่องอารมณ์เนาะ อย่า ไม่ใช่ว่าปากท้องนะ เราแค่ดูแลตัวเองก่อน พอเราดูแลตัวเองได้ควบคุมตัวเราได้ ให้มันนิ่ง ให้มันเป็นผู้เป็นคนแล้ว การที่จะไปขอความช่วยเหลือหรืออะไรใครเนี่ยได้ ได้หมดเลยนะ เห็นไหมฮะ เห็นนะ สวรรค์ยังมีตา สวรรค์ยังมีตา ให้ความเอ็นดูกับตัวเรา ฉะนั้นเอาเป็นว่าหลักๆเลยคืออารมณ์ พอควบคุมอารมณ์ได้นะครับผม แล้วทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเปิดและมันจะพรั่งพรูให้เราประสบความสำเร็จนะครับผม